สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
เนื่องจากความเชื่อมั่นของลูกค้าชาวไทยที่มีต่อ Kia Carnival MPV ไซส์ยักษ์จากแดนโสม ทำให้เจเนอเรชันที่ 4 ประสบความสำเร็จด้วยดี เพราะมาในดีไซน์การออกแบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย และความสบายจาก 11 ที่นั่ง จนทำให้มียอดขายเป็นอันดับต้นๆของกลุ่ม MPV และก่อนหน้านี้ที่งานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์โลกของ Staria เมื่อวันที่ 13 เมษายน ปี 2021 ที่ผ่านมา ฮุนไดได้กล่าวว่ามีแผนจะเปิดตัว Nexo และ MPV เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนในปี 2023 โดยที่เกียจะเปิดตัว Carnival FCEV ในปี 2025 และสำหรับรุ่นไฟฟ้า BEV มีแผนจะเปิดตัวให้เร็วที่สุดภายในปี 2023 และเกียได้ระบุว่าภายในปี 2030 เกียตั้งเป้าที่จะขายรถยนต์ให้ได้ 4 ล้านคันต่อปี และรวมถึง 1.2 ล้านคันในรุ่น EV ซึ่งเกียคาดว่ายอดการขายรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า 80% จะมาจากเกาหลี อเมริกาเหนือ ยุโรป และจีน โดยคาดการณ์ว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะรับส่วนแบ่ง 45% ของยอดขายในตลาดเหล่านี้ และล่าสุดสื่อต่างประเทศอย่าง ET News ของเกาหลี ได้รายงานเกี่ยวกับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของเกียในอนาคต โดยรายงานว่าโรงงานออโต้แลนด์ในกวางเหมียงของเกาหลีใต้ จะเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของเกีย นอกจากนี้ยังมีการแนะนำเกีย EV ก้าวใหม่ ซึ่งมีแผนจะเปิดตัวภายในสิ้นปี 2022 นี้ด้วย และเกียเองยังวางแผนแปลง Kia Carnival รุ่นที่ 4 ให้เป็นรุ่นไฮบริดและไฟฟ้า 100% ซึ่งบางทีเราอาจจะได้เห็นการพัฒนาไปเป็นไฟฟ้าเลยก็ได้ และตามรายงานเมื่อวันที่ 21 มีนาปี 2022 จากสื่อในประเทศเกาหลีใต้ระบุว่าลูกค้าจำนวนมากในเกาหลีใต้กำลังรอ Kia Carnival EV ซึ่งทำให้มีแนวโน้มว่าเกียอาจจะเปิดตัว Carnival EV ภายในปี 2023 ที่จะถึงนี้เลย
ซึ่ง Kia Carnival รุ่นปัจจุบันถูกพัฒนาเป็นเจเนอเรชันที่ 4 แล้ว และได้เปิดตัวเมื่อปี 2020 ซึ่งหากจะมีการปรับโฉมครั้งใหญ่ คาดว่าต้องใช้เวลา 1-2 ปีในการพัฒนาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า และสำหรับรุ่นไฮบริดนั้น เกียอาจจะใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบเทอร์โบชาร์จขนาด 1.6 ลิตร พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าใน Kia Carnival ไฮบริด ซึ่งเหมือนกับ Kia Sportage ไฮบริดและ Kia Sorento อย่างไรก็ตามแทนที่จะใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แต่มีแนวโน้มว่าอาจจะใช้เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแทน และถ้าหากรถยนต์คันนี้มีการผลิตในอนาคตอันใกล้ คาดว่าการเปิดตัว Carnival ไฮบริดในสหรัฐอเมริกา น่าจะเกิดขึ้นภายในสิ้นปี 2023 นี้ ทั้งนี้ Kia ได้วางแผนที่จะขยายสายการผลิต EV เป็น 14 รุ่นภายในปี 2027 โดยอย่างน้อย 8 รุ่นจะเป็น EV ซึ่งจะใช้แพลตฟอร์ม eGMP ของ Hyundai Motor Group ส่วนรุ่นอื่นๆ จะเป็นรุ่นดัดแปลงของรุ่น ICE รวมถึงรุ่นที่ใช้ไฟฟ้าบางส่วนอย่างเช่น Kia Niro EV และหนึ่งใน EV ที่จะใช้ดัดแปลงอาจจะเป็น Carnival แบบไฟฟ้า 100% ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพัฒนา และเราคงต้องคอยจับตาดูการพัฒนากันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ